กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกับช่องคำมอสลำเพลิน Official ครับโอ้บรรยากาศคือดีแท้นะ นะณเวลานี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอภูพานนะครับ จังหวัดสกลนครเนาะ เออเขามีงานอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู นะครับมาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวสำหรับผมก็ได้นะครับ มื้อนี้บ่มีงานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านเทงเพชรบ้านแพงนะบ่มีงานนะฮะ ก็เลย มาแบบ มาเที่ยวบ่
มาหามานะค่ะ
เตี้ย เจอหรือยัง
เจอแล้วจ้ามาแต่เช้าพุ่น
เออเป็นแม่ฮักบ่แม่ฮักเตี้ย
หาลูกชายลูกชายเอารถไปอั่น
โอ้ เตี้ย โอ้บักม่วงกะหลายเอากินข้าวกินน้ำยังครับ
กินแล้วจ้า
ครับ
พ่อกินแล้วบอกเขา
ยังจ้ายังยัง เอา อันนี้ โอ้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพยลำเพลินเต้ยเสดิร์ดแสดงว่ามีงานแล้วนี่นะครับ ผู้ใดแน่นออยู่ในนี่เนาะ มองบ่เห็นแล้ว อยู่ข้างในกันหมด เอา พี่น้องครับ คนก็ส่งผุกผ่านนะจักหน่อยละ อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นนะ ร้านลูกชิ้น ซื้อลูกชิ้นเตี่ย เอาเลือกเอาโอ้ลูกชิ้นเป็นตะกินก็อย่างนี้พี่น้อง
อืมของแท้ครับ อร่อย
ของแท้ลูกชิ้นแท้ได้นี่ ไม่จักบาท
สิบบาทครับ
เอาไม้สิบบาทถ้ารวมลูกชิ้นด้วยไม่รู้เท่าไหร่ เฉพาะไม้ซื้อๆครับสิบบาท
ไม้ด้วยลูกชิ้นด้วย
<laughs> ไม้น้ำลูกชิ้นน้ำ อ้าวขายดีขายดีถ้าพอเอ้ยมื้อนี้เป็นบุญเป็นงาน
เดี๋ยวก็กลับแล้วสองทุ่มก็กลับแล้ว
แน่อย่าเฝ้าเมื่อติล่ะ เขาเล่นสองทุ่มจะไรสิเมื่อ
แก่แล้วมันอยู่ดึกไม่ได้
เตี้ย
ง่วงนอน
เออเอา นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าร้านขายของชำ มีหลายอย่างตัวขายบนขายทั้งใน คุณนะโอ้ จุดคัดกรอง โควิดนั่นนะ ป้ายโดนแล้วล่ะว่า ตรงนี้จะเป็นขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ มีแขกมามากมาย อืม อันนี้มันหยังเนาะลูกชิ้นเตี่ย
ขายยำค่ะ
จ้าขายขายยำยำลูกชิ้นเนาะ
ฟรีลวกให้
ปาด เป็นตาแซ่บแท้ ดูพี่น้องบักม่วงก็มีผู้ใดอยากสมอยากบักม่วง ขายถูกขายถูกขายในงาน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ครับไฮไลท์พิเศษสำหรับวันนี้สาวน้อยเต้ยเสดิร์ดครับ เป็นรถแห่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บริหารงานโดยบอสโจยมนินทร์นามวงศา นะครับ รถสวยมาก ห้วยลิขสิทธิ์บ่ละบาดนี่ ห้วยคอยจะติดลิขสิทธิ์บ่นี่ สวัสดีครับ คอย ติดลิขสิทธิ์บ่นี่เพลง <laughs> ลองมาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี อ้าวตามบุญว่าว่ามันติดลิขสิทธิ์บ่อาจารย์นักดนตรีกินข้าวแล้วไป มาโอเค นะครับนี่แหละครับมางั้นมาสร้างความบันเทิงสร้างสีสันให้กับ น้องมานะกันนะครับ พี่น้องสำหรับวันนี้ลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับ หน่วยสองครับพี่น้องครับมีงานมีการมีบุญก็อย่าลืมเอื้อนใส่นะครับ ผมมีอยู่สองหน่วยหน่วยหนึ่งและหน่วยสองครับ สาวน้อยเต้ยเสดิร์ดนะครับ นี่นะครับ โอ้จัดแบบสวยงามเหลือเกิน อ่า ตรงนี้จะเป็นมุม ชักภาพมุมถ่ายรูปครับพี่น้องครับ นี่ฮะ <coughs> บ้านของ บักลามานะ ที่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ ให้ความรักความเมตตา นะครับ อุ้มสู้ดูแลมาตลอด จนน้องมีความมานะสมซื่อเพิ่นนั่นแหละน้องมานะ มานะเก็บเงินเก็บทอง ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นให้เพิ่น เมตตามา ได้มาสร้างบ้านสร้างเฮือน สวยงาม เป็น บ้านทรงเอ่อ ไอ้นั่นนะครับบ้านทรงอันนั้นสวัสดีครับ โอ้ยจ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ดีครับ
โอ้แม่นบ่โอ้มือบ่
เออครับผมวันนี้ครับ
กินข้าวไป
บ่
ไปนางจะขอยกิน
ครับนี่แหละมาเยี่ยมชมก่อนยอมเยี่ยมชมก่อน
ไปไปแต่งตัว
อันนี้มีแต่มีแต่แม่ฮักของอันน้องมานะเนาะ โอ้ยคำหมวดจะได้สิมีแม่ฮักนำเขาจักเทื่อ
เจ้าเจ้าว่ามีเหรอแม่หัก
บ่มีดอก
เจ้าจะมีแต่เมียหัก
เออ มีแต่ซ้ำนั่นล่ะ มื้อนี้ ครับ จังว่าเดี๋ยวผมบ่ทันได้อาบน้ำอาบท่าอยู่ผมมาถ่ายก่อน มาแต่บ้านครับ มาแต่บ้าน
อย่าอาบค่ะแม่
จ้าสวัสดีครับ
ต้นน้ำอาบ
สวัสดีครับ
อ้าว ดับแม่นบ่นี่
<laughs> ครับพู้นน่ะให้พี่น้องเบิ่งทางนอกก็ได้ดอกพู้นน่ะ
เอาไปในโลดพ่อหมอ
ครับบ่เป็นหยังดอกผมแต่งตัวบ่เรียบร้อย
เกี่ยวกันดอกบ่เรียบร้อย
โอ้จะแม่นงามของเพิ่นอืมเนี่ยลูกชายสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ เออจะมันสวยมันงาม อันนี้แค่ส่วนหนึ่งที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะฮะแต่ว่าก็มีหลายห้องอยู่ที่
ใส่น้ำใส่น้ำปลา
โอ้ยอีพ่ออีแม่ เอฟ ซี อบอุ่นหลายสำหรับมื้อนี้อยู่ภูพานครับ อยู่ภูพานอืมลูกชายไปแต่งตัวอยู่ ครับ นี่แหละ พี่น้องครับ นี่คือบ้านของน้องมานะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเออฮะ
มาตมาบ่
พอกมา
กินข้าวหรือยัง
บ่
เดี๋ยวพ่อนั่งใส่
บ่ทันบ่ทันกินอยู่
พ่อนั่งใส่
จักบ่ทันรู้อยู่
นี่ก็ได้
จ้าเดี๋ยวจอดรถอยู่พุ่นมาถ่ายคลิปก่อนก็เลยอั่นเดี๋ยวสิเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ให้หน้าหามาไว้ให้
แต่งตัวก่อนจั่งสิมา
อ๋อเจ้าสันพ่ออันนี้ตอนไหนจังเอิญ
อ่า จ้า
ก็ได้
เดี๋ยวสิมาอยู่แถวนี้แหละ
จ้าพ่อ ตามสบายพ่อ
จ้าจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออได้รับซองแล้วก็เลยอั่นฟ้าวมา มันบ่มีงานเด้ กินข้าวกินน้ำให้อิ่มเด้อจ้าสวัสดีสวัสดีทุกๆคน ครับครับขอบคุณขอบคุณ นี่แหละก็สิขึ้นอยู่ดอกขึ้นอยู่ <laughs> เดี๋ยวเจอกัน ผมไปรถก่อนหัวก็มาฮอดจ้ะอืม อันนี้เขียนว่า เอ่อ ตามมันคำท่องคำคุณเพื่อนเมืองใหม่ เอออิหยังเกาะ ตามันคำท่องคำคูณเฮือนใหม่ บ้านพลังรัก มานะเพชรบ้านแพง เออ เอานะครับ เอาฝากไว้สำหรับสกอนสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับจังพอกันนะครับ กับสาวน้อยเต้ยเสดิร์ดหน่วยสองนะครับค่ำคืนนี้ที่บ้านหนองมะนะครับอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ